โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวรายเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่คลิปที่สุ่มหาจี้นะมันไม่มีเสียงนะครับมันก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาที่มันแบบว่า มันมีเสียงเข้าอะไรรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยเหมือนกันเพราะว่าผมอัดอยู่ที่ทำงานนะครับถ้าไม่อัดอยู่ที่ทำงานอย่างเงี้ยมันก็อุ้ยห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณเนี้ยกว่าจะได้ลงคลิปนะครับมันก็อาจจะไม่ไม่ค่อยมีคนดูอะไรประมาณนี้ก็เลยต้องรีบอัดนะครับจริงๆถ้าเป็นวันหยุดอะไรเงี้ยคือผมจะอัดแล้วก็อัดคลิปรีวิวลงเลยนะเอาจริงๆถ้าเป็นแบบว่าผมผมหยุดอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ว่างไงนะครับผมก็เลยต้องรอลงคลิปวันนี้แล้วก็วันต่อไปค่อยลงคลิปรีวิวนะครับจริงๆสไตล์ผมจะเป็นแบบว่า อ่ารีไอคลิปคลิปหาเสร็จเนาะถ้าได้มาก็จะรีวิวเลยประมาณเนี้ยนะครับผมไม่ชอบรออะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับจี้ใหม่กันนะครับก็คือหมีทำลายเต๋านั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกับน้องแอมเบอร์นะครับเพราะดูจากตัวแล้วแบบ ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าเล่นเท่าไหร่แล้วแบบมันมันแบบ combo ไม่ค่อยสุดอะถ้าจะไปเล่นกับตัวอื่นอย่างเงี้ย ทูตสวรรค์ก็ถ้าไปเล่นกับทูตสวรรค์อย่างเงี้ยมันก็ได้แค่ทำลายเต๋าเขาแล้วก็ได้แค่นั้นนะครับแต่ถ้าเล่นกับแอมเบอร์แอมเบอร์มันมี skill ไอ้เคลื่อนย้ายในตัวเออนะครับมันมีเคลื่อนย้ายฝั่งตรงข้ามด้วยอันนี้เราก็ได้ทำลายเต่าด้วยได้เมืองแพงด้วยอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบจะครบเซตหน่อยแล้วก็มีโจมตี แล้วก็มีป้องกันในตัว แล้วก็มีเด้งไปหาฝ่ายตรงข้ามเออผมดูว่ามัน มันลงตัวดีสำหรับ มองดูทุกตัวแล้วนะที่แบบจะมา combo กับจี้นี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวอื่นที่แบบว่าจะมา combo กับจี้นี้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ตอนเนี้ย แอมเบอร์ combo สุดละนะครับ <laughs> ในจากที่ดูดูมานะครับผมหรือใครถ้าไปประยุกต์ใช้กับตัวอื่นได้ก็ โอเคนะผมว่าก็ต้องลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับแต่ถ้าผมมองดูว่าถ้าจะเอาแบบครบเครื่องผมว่าต้องต้องใส่กับแอมเบอร์ว่ะนะครับถ้าใช้เด้งไปหาฝ่ายตรงข้ามแล้วไปทำลายเต่าเขาแล้วแบบฆ่าเขาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย นะครับอืม อ๋อแต่ว่าที่นี้ไม่ไม่ต้องหาก็ได้นะหรือใครอยากจะหาไว้ก็ได้ผมว่ามันกลางๆมันเป็น หมีเมืองแพง อืมเป็นเมืองแพงแล้วก็ทำลายเต๋าอะนะครับอืมมีเนี่ยเห็นไหมเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ตรงข้ามอยู่นะครับที่ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่นะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำลายลูกเต๋านะครับทำลายแค่ turn เดียวนี่ครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเรานะครับจะเก็บค่าผ่านทางเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นหมีทำลายเต๋าเมืองแพงนั่นแหละถ้าเรียกง่ายๆนะครับก็เซตวันนี้ผมผมเล่นนะครับมาเป็นเซตนี้เลยนะครับคือหมวกกำแพงนะครับหมีทำลายเต๋านะครับแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับถุงมือไททันนะครับเป็นเซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับก็เล่นด่านรถไฟแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเล่นเป็นด่านพวกนี้มันจะ โดนทำลายเต๋าไปมันก็ทอยลงพื้นที่พิเศษได้อะไรประมาณนี้นะครับ
มาเลยมาเลย
ตับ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 เดี๋ยวมาเจอกับอ่าแม่น้องสาวห้าร้อยซีซีของพี่สักหน่อยนะครับผม เอาดีครับกดเลยครับ อืมดึกแล้วตอนเนี้ย ดึกแล้วตอนเนี้ยตีไหนแล้วไม่รู้ดูดิตีสามสี่สิบเอ็ด <laughs> ดึกไม่ดึกนะครับ เออ พี่ก็เริ่มจะง่วงแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนมึงโอ้โหมึงไม่กดแล้วครับโอ้โหตอนเนี้ยถ้าอ่านเสร็จนี่ก็จะไปนอนแล้วไง <laughs> ถ้าอ่านเสร็จนี่ก็ มาเจ๋งเป้งมาเจ๋งจริงเปล่าถ้าเจ๋งจริงอย่าออกนะครับถ้ามึงออกนี่แสดงมึงป๊อตนะครับโอเคครับมันไม่ออกครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจ๋งจริงว่ะ เฮ้ย แค่ถือว่าเจ๋งว่ะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยสายเคลื่อนย้ายเหมือนกันเราเลยอ่ะ ว้าวจี้แจกก็มาเลยครับหนึ่งวันก็มาเลยครับ
Double สิบสอง
ถ้าแบบโดนทำลายลูกเต๋ารัวๆเนี่ยมีหัวร้อนนะครับก็ถือว่าตัดจังหวะเขาได้ดีอยู่นะในการทำลายลูกเต๋านะไม่ให้เขาเบิ้ลไม่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมก็ถือว่าตัดจังหวะได้ดี
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นะครับเราจะเอาเลยแม่เอาเมืองเขาเลยแม่เอาเมืองเขาเลยแม่เบิ้ลสิบไปก่อนก็ได้วะยัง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 โอ้โห
หก
ว่าจะเอาเมืองเขาซะหน่อย เด้งโอเค อยากกระโดดมากเลยว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอายังไงดีวะ กระโดดเลยไหมเอาเลยดีกว่าไหมเอาเลยดีกว่ากลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะมีโจมตีอยู่มีอะไรกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรครับ
เมืองที่จะโจมตีเลย
กลัวป่ะล่ะไม่กลัวครับ เด้งไปลูกเด้งมันอือเด้งมันไปลูก นั่นแหละสุดยอดแล้วเราก็
ใช้การ
เด้งครับโอ้โหแล้วเราจะตายเองไหมครับจังหวะนี้
ไม่นะตาฉันแล้ว สิบ
<laughs> เราจะตายเองไหมเนี่ยป้องกันให้หน่อยโอ้โหมึงไม่ป้องกันเลยเพื่อน
ไม่สามารถสร้างสถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
เชี่ยแล้ว เด้งมาตายเองโอ้โห ต้องต้องระวังนะไอ้ตรงเนี้ยนี่คือมันข้อเสียนิดนึงนะครับ
หก
เรามีการตายก็จริงแอมเบอร์นะครับแต่ว่าการตายเราไม่ออกโอ้โห
ตาฉันแล้ว
ชิบหายแล้วเงินไม่มีเลยดิ ไปก่อนไปก่อนไปหาเขาก่อนเนี่ยครับ
สิบสอง รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ต้องต้องหาหลุมดำดักไว้อะ
หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
เอาล่างไปแล้วกันนะครับ พอแล้วมั้งเดี๋ยวไม่มีตังค์เอาอีกรอบนึงแล้วกันนะอีกรอบนึงอีกรอบนึง โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่มีตังค์เดี๋ยวไม่มีตังค์เนี่ยครับเดี๋ยวไม่มีเงินสร้างเมือง เราทอยสี่ไปดีกว่านะครับทุกคน สี่ไปลูกสวย
สี่
สวยขอโจมตีไปก่อน
เมืองที่จะโจมตีเลยสามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
หลุมดำมาไหมหลุมดำมาหน่อยเออ เด้ง เด้งไหมไม่เด้งไม่เป็นไร ทำลายเต่าไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
เมืองที่จะโจมตีเลย
เด้งเออ เราก็เด้งเหมือนกันครับทุกคนแต่ว่าเราต้องเอาหลุมดำมาดักไว้ไง นะครับ เออโอ้โห หลุมดำไม่ออกว่ะ เอาดิเอาดิเด้งดิครับ เหมือนเขาจะได้วาร์ปมาหาเรานะ
หก
เนี่ยโดนทำลายเต่าไปนะมันก็ตัดจังหวะเขาได้เยอะนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อืม เบิ้ลสีไปก่อนได้ไหม
Double สี่
เราต้องหาเมืองไว้เยอะก่อนนะครับ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ผมอยากจะ โดดไปเลยแล้วกันเมืองเขาไม่แพงมากไงนะครับโจมตีไป
เสี่ยงดวง เมืองที่จะโจมตีแล้ว
โอ้โห เดินไปอีกหนึ่งทีดิ
Double
แต่ว่าเขาโดนทำลายลูกเต๋าไปแล้วนะ
เลือกเมืองที่จะโจมตี
เราก็โจมตีไปนะครับ แอมเบอร์มาดีตรงนี้แหละ นะครับ
เสี่ยง
คือได้โจมตีตลอดแล้วก็ดูดเงินอะไรอย่างเงี้ยคือมันครบเครื่องเอาง่ายครับ
ตี
เออ เด้งไปแล้วครับ จังหวะนี้ เราก็จะเด้งเหมือนกันครับ แต่ว่าเราน่าจะโดนไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
ไม่นะ
โอเค ได้ทอยก็เหรอ อ๋อเขาโดนทำลายเต๋าอยู่ เขาโดนทำลายเต๋าอยู่
ไม่นะ
อ่า ป้องกันเราออกนะครับ ไอ้พูดเรื่อง เรื่องแบบ แบบเด็กคอมโบลงตัวเนี่ย ต้อง มันต้องแอมเบอร์จริงๆนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าเวลาตกพื้นที่เมือง
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ทุกเมืองเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ หรืออะไรนี่แหละ จำไม่ได้ละ กี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละ
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
เอาโจมตีไปตรง ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ไม่นะตาฉันแล้ว
เด้งมันลูก เด้งมัน เด้งมัน เด้งมันลูก
สิบสอง
เด้งมัน เออตัดไฟไป
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
ตัดไฟไปแล้วเด้งไปแล้วครับ หนึ่งทีครับ ไม่น่าจะรอดครับจังหวะนี้ นะครับ คือแม่งคอมโบสุดละ ไอ้ ไอ้ความจริงคือเรา เราได้เมืองแพงด้วย แล้วเราได้ทำลายลูกเต๋าด้วย
มาเลยมาเลย
แล้วคือในตัวแอมเบอร์ก็มี skill แบบว่าเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบนี้ เวลาเราเด้งไปเนี่ย เออ มันจะได้ combo กับไอ หมีทำลายลูกเต๋าหน่อยนี่ครับ อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่า อ้าว มากดเลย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  นี่ครับผม เบาๆด้วยนะ มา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  มาเจอกับน้องแอมเบอร์เราหน่อยนะครับผม แต่เขาก็ไม่กดครับ อ่า เขากดแล้วนะครับผม
เริ่มเกม
ว้าว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไวโฟเราเจอกับพี่เฟย์นะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เฟเฟเฟนะครับ อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ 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 ต้องระวังนะครับ เขามีกันตายเยอะอยู่นะ มีทั้งไอ้ กับดักสปริงอีกนะครับ เราสามารถเอาไว้แก้เราได้นะ กับดักสปริงอะ แล้วจังหวะนี้ ไปสี่สิบแล้ว
สิบ
จริงๆเราทอยเปิดไปที่สิบก่อนก็ได้แล้วเราไปซื้อเมืองสมมุติถ้าเขายังไม่สร้างแลนด์อย่างเงี้ยเผื่อ skill เด้งไปหาฝ่ายตรงข้ามออกอะไรแบบเนี้ย อืม <coughs>
สี่
อ่าถือว่าโอเคนะ เอาสิบเลยดีกว่าเนาะ สิบเลยสิบเลยดีกว่า วางเลยวางเลย วางไปก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีแลนด์มาร์กนะครับ
ตาฉันแล้ว
เราจะไปที่สิบก่อนนะครับ เผื่อแบบ skill
สิบ
ไปหาฝ่ายตรงข้ามออกฟับอ่าออกนะครับทุกคน
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ออกนะเว้ย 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 เอาไว้ตรงนี้ครับ เราก็เด้งไปหาฝ่ายตรงข้ามครับทุกคน
เสี่ยงดวงเลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
เด้งไปแล้วโจมตีพายุฝนไปก่อนนะครับผม อ่า โจมตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วเด้งเอาไว้ เด้งไว้ เด้งครับ อ้าว แล้วเด้งไปแล้วครับหนึ่งจังหวะ
เย้
อือหือ ไม่เป็นไรนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะสิบสองไปอีกแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะสิบสองอีกหนึ่งทีเพื่อตกไอ้นี่ไง เด้งไหม ไม่เด้งครับ ไม่เป็นไร สิบสองไปอีกหนึ่งทีครับ
Double แปด
โอเค สวย มา อืมเอาหลุมดำเราไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า
สามารถสร้างสถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะดูดเราเว้ย <laughs> เดี๋ยวเขาจะดูดเรานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ จะดูดเราไม่ได้ แล้วเขาเบิ้ลสองไปหนึ่งทีครับจะดูดเราแน่ๆแหละ
สอง
แต่เขามีสลายโล่นะเขาดูดเราเข้านะเนี่ยถึงเราจะมีหมวกป้องกันก็ตามนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค จัดเทศกาล
นั่นไงเราโดนสลายโล่หรือเปล่าจังหวะนี้ อ๋อไม่โดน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 นึกว่าโดนสลายโล่ แล้วเบิ้ลสองอีกหนึ่งท
สองี
โอ้โห โอ้แล้วติดอีกแล้ว เย็ดเค
สร้างแลนด์มาร์ค
motherfucker จะเอาผมตายงี้อื้อ
จัดเทศกาล
เฮ้ยมันสลายโล่ป่าวะเอาไม่สลายโอเค แล้วเขาทอยลงตรงนี้ได้นะกับดักเขาเนี่ยนะครับ ทอยลงกับดักแล้วมันจะเด้งมาไง
Double สิบ
อ่าแล้วเขา ไม่ทอยครับ แล้วเหมือนจะมาดูดเราอีกแล้วครับทุกคน จะกะเอาเราให้ตายเหรออ่าเหมือนจะทอยเบ้าหรือยังไงหรือจงใจไปที่เก้านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วมึงติดอีกแล้วมึงโอ้โห
เก้า
มึงก็ติดเกินบ่อยเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ตายแล้วโอ้โห
จัดเทศกาล
มึงจะเอากูให้ตายเลยเหรอเพื่อน โอ้โห
ป้องกันใช้การ์ด
สี่ร้อยกว่าเอ็มนะเฮ้ย
ไม่นะ
โอ้แล้วยังได้ไปอีกเหรอโอ้โหยังเด้งอีกครับทุกคน เยสเด้กูไม่ตายจังหวะนี้กูจะไปตายจังหวะไหนวะเนี่ย
จัดเทศกาล
ฮะ
ไม่นะ
กูไม่ตายจังหวะนี้แล้วกูจะไปตายจังหวะไหนครับพี่โอ้
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อะไรกันครับเนี่ยอีกสักเกมไปนะครับมันจะ
มาเลยมาเลย
น้อยเกินไปนะครับผม เราอย่าไปกลัวนะครับ แม่งสัตว์ไม่ให้กูได้มีจังหวะดูดเงินเลยโอ้โหแล้วเขาไม่เอาต่อครับตายแล้ว อู้เอาอีกสักเกมเลย โอ้ ไม่ได้เลย จริงๆผมเราต้องรอดูอนาคตนะมันมันจะมีตัวโหดๆที่จะมาคอมโบกับจี้นี้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็หาไว้ทุกจี้แล้วนะครับ ไอ้ไอ้เจ๋งเป้งมึงมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ
เริ่มเกม
ไอ้เจ๋งเป้งมึงยังไม่เข็ดใช่ไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
<laughs> มึงยังไม่เข็ดใช่ไหมเจ๋งเป้ง
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้เจ๊งเดี๋ยวมึงได้เจ๊งมึงจะเจ๋งมึงจะเจ๊งมึงคอยดู
ตาฉันแล้ว
จิบไปเนี่ยครับ
Double สิบ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เบิร์นสิบสองไปหนึ่งทีทำไมเหมือนหูฟังมัน
Double สิบสอง
เสียงมันไม่ค่อยดีวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เสี่ยงดวง
เด้ง ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขามี อยู่ในหมอกอยู่ในฝนอยู่ในโอ้โห มึงไปทำไมล่ะครับมึงเด้งมามึงเด้งมาดิมึงเด้งตามกูมา
หูไก่
มึงตามกูมาที่ล่ะมึงใจบอมึงบ่ใจนี่วะเพื่อนโอ้โห ร้อยสิบสิบโอ้โหมันได้หกมันได้หกมันได้หก
หก
ถือว่ายังโอเค แต่สี่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันกันหลุมอยู่ตอนแรกอ่ะ อืม
สิบสอง
ใน turn แรก โอ้ย เอ็งบ่ใจเลยเพื่อน ใจโดดมาหาพี่หน่อยได้ไหม
สิบเอ็ด
<laughs>
สามารถสร้างสถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
โอเคเจ็ดได้อยู่
เจ็ด
เด้งมาดิ มึงเด้งมาดิ มึงเด้งมาเลย มึงกลัวเหรอ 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 กลัวเหรอ มึงเด้งตัวมึงเองว่ะ เรียบร้อยไอ้สัตว์
เย้
ขาดเจ้าของมึง มึงขาดเจ้าของแล้ว มึงขาดเจ้าของ โอ้โห
หก
โอ้ตายแล้ว โอ้โห เรียบร้อย
ยอด
อืม อยู่มาอยู่กับขาดเจ้าของ โอ้ย ถ้าแบบเด้งแบบนี้ต้องต้องแนะนำให้พกหลุมดำมาด้วยนะครับ ถ้าแบบว่าเราเด้งแล้วอีกฝ่ายเด้งไปเมืองแพงแล้วเราเด้งไปเมืองถูกเนี่ย
แปด
เราต้องเน้นพกหลุมดำมาด้วยนะ เออ สามไปนะครับทุกคน
สาม
ผมจะเด้งเขาไง ผมจะเด้งเขาเว้ย แล้วยึดพื้นที่ไปเลยจังหวะนี้ เออ แล้ว
สามารถสร้างสถานี
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกปะ
ต้นทางได้แล้ว
หลุมดำไว้ตรงนี้เหมือนกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะครับ <laughs> จบแล้ว เรียบร้อย วางหลุมดำไว้ แล้วโดนทำลายเต๋าเนี่ย คือมันตัดจังหวะได้ดีอยู่นะ เออ ทำให้อีกฝ่ายเสียจังหวะ ไม่ต้องทอยบงทอยเบิ้ลด้วยอะไรประมาณนี้ ก็โอเคนะ นะแต่ถามว่าแอมเบอร์นี่มันก็นานแล้วแหละแต่
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าผมว่ามันก็ยัง combo กับจี้นี้โหดนะ ดูในทุกตัวผมว่าแอมเบอร์เนี่ย combo โหดสุดแล้วในจี้นี้มันเหมาะดีอะนะครับ อืม เพราะว่าไอ้จี้หมีก็ต้องตกที่ตัวของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมนะครับ ถึงจะทำลายลูกเต๋า และคือ skill ค่าของแอมเบอร์ก็คือต้องไปตกที่ตัวฝ่ายตรงข้าม เออ อันนี้มันเลยเป็นเข้ากันไงนะครับ อืม นะ ก็ถือว่าลงตัวสุดแล้วถือว่าในในในแอมเบอร์เนี่ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับจี้นี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับในด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคน bye bye นะครับง่วงนอนแล้วนะครับ <laughs> ไปแล้ว bye bye